ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนางน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์คลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์รูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม เป็นรูปหล่อนะผมเนี่ยครับ หลวงพ่อฟองนะผมเนี่ยวัดตาลเอนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม เนี่ยเป็นรูปหล่อรูปเหมือนอุดกิ่งใต้ฐานนะผมเนี่ยครับ เนี่ยวัดตาลเอนนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่นะผมเนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะผมเนี่ยอายุ ราวสองร้อยปีนะผมเนี่ย และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผมเนี่ยวัดตาลเอนนะผม เนี่ยครับ เนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อฟองวัดตาลเอนนะผมเนี่ย พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ รูปหล่อสวยๆนะครับตรงนี้ก็แบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญเสมานะครับเนี่ยครับ รวยร้อยล้านเศรษฐีทวีทรัพย์นะผมเนี่ยครับของหลวงพ่อพัดบุญญกโมแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยเป็นเหรียญเสมาเนี่ย เป็นเนื้อนวโลหะนะผมนำเลิกนะผม เนี่ยปีหกสี่นะผมเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นปีต้นๆของหลวงพ่อนะผมเนี่ยครับสวยมากนะผมเหรียญนะผม เนี่ยจะต่อโค้ดนำเลิกข้างๆนี้นะผมเนี่ยครับ แล้วก็ต่อโค้ดรันหมายเลขเจ็ดห้าถือว่าเป็นเลขต้นๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับร้อยร้อยล้านนะครับเนี่ยครับหลวงพ่อพัดนะผม เนี่ยแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับสวยมากนะผมเนี่ยรองจากนวะโลหะนะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นยันนะผมเนี่ย เนี่ยรุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์นะผม เนี่ยปีหกสี่นะผมเนี่ยเหรียญจริงสวยมากนะผมเนี่ยเป็นเนื้อ สัตตะโลหะนะผมเนี่ยครับ เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยเนื้อสัตตะรองจากนวะนะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เนี่ยครับ เป็นเหรียญ เตารีดนะผมเนี่ยครับพิมพ์เตารีดเนื้อชินตะกัวนะผมเนี่ยครับหน้ากากทองทิพย์นะครับเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อทวนนะผมเนี่ยวัด จันคุณารามนะผมเนี่ยครับหรือว่าวัดโป่งยางจังหวัดจันทบุรีนะผม เนี่ยปีหกหนึ่งนะผม เนี่ยเป็นหน้ากากทองทิพย์นะผมเนี่ยครับสวยมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นเนื้อตะกัวนะผมเนี่ยครับหลวงพ่อทวนนะผมเนี่ยครับ เนี่ยวัดโป่งยางจังหวัดจันทบุรีนะผมเนี่ยท่านก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งนะครับของชาวจังหวัดจันทบุรีนะผม เนี่ยและท่านยังเป็น ศิษย์ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะผมเนี่ยที่ได้ร่ำเรียนวิชามานะผมอีกรูปนึงนะผม เนี่ยและ ได้ศึกษาธรรมจากหลวงปู่มั่นนะผมเนี่ยภูริทันโตนะผมที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยต่อโค้ดคมๆนะผม เนี่ยและรันหมายเลขทุกองค์นะผมเนี่ยครับ เนี่ย พี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผมเนี่ยสวยๆเลยนะเนี่ย เหมือนหน้ากากทองคำเลยนะผม เนี่ยเหรียญเตารีดปีหกหนึ่งของหลวงปู่ทวนวัดจันทคุณารามหรือว่าวัดโป่งแยงจังหวัดจันทบุรีนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่เท่ากันผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะผม เนี่ยเนื้ออัมปาก้านะผม ของหลวงพ่อสุชาติอภิชาโตนะผมเนี่ย แห่งวัดศิลาดอกไม้จังหวัดเพชรบูรณ์นะผม เนี่ยออกปีหกสามนะผมเนี่ยครับสวยมากนะผม เป็นรุ่น เทพประธานพรนะผมเนี่ย เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยอัมปาก้าลงยาสวยมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยหลวงพ่อสุชาตินี่วัดศิลาดอกไม้นี่ท่านก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียง อีกรูปหนึ่งของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะผม เนี่ย ท่านก็ สมเด็จพระสังฆสมเด็จพระสังวรสมเด็จพระสังฆราชก็เป็นพระบูชาให้ท่านเลยนะผมเนี่ยครับ และท่านยังฝากตัวเป็นศิษย์อีกรูปหนึ่งของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนนะผม เนี่ยแห่งวัดป่าบ้านตาที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยต่อโค้ดนะผมเนี่ยครับ รันหมายเลขทุกองค์นะผมเนี่ยครับเนี่ยครับรันหมายเลขนะผม เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยหลวงพ่อสุชาตินะผมเนี่ย ครับอภิ ชาติโตนะผมเนี่ยครับแห่งวัด ศิลาดอกไม้จังหวัดเพชรบูรณ์นะผมเนี่ยครับ ออกปีหกสามนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเจ้าขุมทรัพย์นะผมเนี่ย ป้องกันพูดผีปีศาจนะผม เนี่ยร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม